พระโสดาบัน ซึ่งหมายถึงผู้บรรลุธรรมเพราะการฟัง หรือผู้แรกถึงกระแสพระนิพพาน จะแยกออกเป็นสองส่วน คือโสดาปัตติมรรคกับโสดาปัตติผล หรือปฐมมรรคกับปฐมผล ปฐมมรรคหรือโสดาปัตติมรรค ท่านแบ่งไว้เป็นสองลำดับคือ หนึ่ง สัทธานุสารี ผู้แล่นไปสู่พระนิพพานด้วยอาศัยกำลังของศรัทธา หมายความว่าเมื่อกัลยาณมิตรหรือครูอาจารย์ผู้รู้แจ้งเห็นจริงที่ตนเข้าหาหรือฝากตัวเป็นลูกศิษย์ได้อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับความเป็นจริงของขันธ์ห้า เป็นสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาอย่างไรอย่างละเอียดละออแล้ว แต่ด้วยกำลังของสมาธินทรีย์ก็ยังอ่อน กำลังของปัญญินทรีย์ก็ยังอ่อน จึงยังไม่เกิดปัญญาจักษุ เห็นแจ้งจริงตามนั้นได้อย่างชัดเจน เห็นเพียงเลือนลาง เหมือนบุคคลเห็นวัตถุบางอย่างในความมืดสลัวตอนใกล้รุ่ง เป็นการเห็นด้วยการตรึกตาม ที่เรียกว่าจินตามยปัญญา สมาธิที่เป็นกำลังในการพิจารณาก็เพียงคณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิเท่านั้น ด้วยกำลังสมาธิและปัญญายังค่อนข้างมีปริมาณน้อยอยู่ จึงเป็นปัจจัยให้ได้บรรลุธรรมเพียงขั้นสัทธานุสารีเท่านั้น ผลจากการบรรลุสัทธานุสารีทำให้ศรัทธาที่เคยมีแก่กล้าขึ้นอย่างเต็มที่จนกลายเป็นสัทธินทรีย์ คือเชื่อมั่นอย่างไม่หวั่นไหวว่าขันธ์ห้าเป็นสิ่งไม่เที่ยงจริงๆวันนี้เป็นอย่างนี้แต่วันหลังต้องแปรปรวนเป็นอื่น ด้วยการมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าด้วยอำนาจของสัทธินทรีย์เช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงจัดบุคคลผู้เป็นสัทธินทรีย์ให้เป็นอริยบุคคลประเภทสุดท้ายในบรรดาอริยบุคคลเจ็ดประเภท โดยเรียงจากสูงลงมาคือ หนึ่ง อุภโตภาควิมุตติ ผู้หลุดพ้นทั้งสองส่วน คือท่านที่ได้สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายและสิ้นอาสวะแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา สอง ปัญญาวิมุตติ ผู้หลุดพ้นด้วยปัญญา คือท่านที่มิได้สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายแต่สิ้นอาสวะแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา สาม กายสักขี ผู้เป็นพยานด้วยนามกาย คือท่านที่ได้สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายและอาสวะบางส่วนก็สิ้นไปเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา สี่ ทิฏฐิปตะ ผู้บรรลุสัมมาทิฏฐิ คือท่านที่เข้าใจอริยสัจธรรมถูกต้องแล้วและอาสวะบางส่วนก็สิ้นไปเพราะเห็นด้วยปัญญา ห้า ศรัทธาวิมุตติ ผู้หลุดพ้นด้วยศรัทธา คือท่านที่เข้าใจอริยสัจธรรมถูกต้องแล้วและอาสวะบางส่วนก็สิ้นไปเพราะเห็นด้วยปัญญา หก ธรรมานุสารี ผู้แล่นไปตามธรรม คือท่านผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุโสดาปัตติผลที่มีปัญญาเป็นตัวนำ เจ็ด สัทธานุสารี ผู้แล่นไปตามศรัทธา คือท่านผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุโสดาปัตติผล ที่มีศรัทธาเป็นตัวนำ สิ่งที่เป็นเครื่องบ่งบอกว่าผู้นั้นได้บรรลุสัทธานุสารีแล้วคือ หนึ่ง มีความเชื่อมั่นในความเป็นไตรลักษณ์ของขันธ์ ตามที่กัลยาณมิตรบอก หรือตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ชนิดไม่ไหวสั่นคลอนอีก เพราะเริ่มเห็นแจ้งความเป็นไตรลักษณ์ของขันธ์น้อยๆแล้ว ความเชื่อมั่นในไตรลักษณ์ของขันธ์จะจัดเป็นสัทธานุสารีหรือสัทธินทรีย์ ต้องเกิดจากจินตามยปัญญาที่เป็นโยนิโสมนสิการ คือผ่านการพิจารณาโดยรอบคอบด้วยปัญญาแล้ว ถ้าเป็นปัญญาในระดับสุตตมยปัญญา เพียงได้ฟังได้อ่าน ยังไม่ผ่านกระบวนการโยนิโสมนสิการ ยังไม่จัดเป็นสัทธานุสารี ในเมื่อยังไม่เป็นสัทธานุสารี ศรัทธาก็ยังเป็นเพียงศรัทธาธรรมดา ยังไม่พัฒนาเป็นสัทธินทรีย์ สอง เมื่อได้บรรลุสัทธานุสารีแล้ว จากศรัทธาธรรมดา แก่กล้ากลายเป็นสัทธินทรีย์แล้ว สิ่งที่จะตามมาอัตโนมัติก็คือ วิริยินทรีย์ คือความภาคเพียรในการละอกุศล และความภาคเพียรในการปฏิบัติธรรม ถ้าคิดว่าตนมีความเชื่อมั่นเต็มที่แล้วในความเป็นไตรลักษณ์ของขันธ์ห้า แต่ความภาคเพียรอย่างจริงจังในการปฏิบัติธรรม เพื่อการเห็นแจ้งความเป็นจริงของขันธ์ หรือเพื่อเห็นแจ้งพระนิพพานไม่ได้เกิดขึ้นตามอัตโนมัติด้วย แสดงว่ายังเป็นเพียงศรัทธาธรรมดา ยังไม่ใช่ศรัทธาของผู้บรรลุสัทธานุสารี อันเป็นอริยบุคคลลำดับที่เจ็ดในพระพุทธศาสนา สัทธินทรีย์หรือศรัทธาของผู้บรรลุสัทธานุสารี อุปมาเหมือนต้นกล้าเล็กๆ เติบโตจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งศรัทธา ที่มีรากหยั่งลึกลงในแผ่นดิน ไม่หวั่นไหวต่อฝนฟ้าพายุในทุกฤดูกาล เป็นความเชื่อที่ใหญ่โตประดุจขุนเขา ไม่มีสิ่งใดมาเขย่าให้พลิกคว่ำได้ แม้แผ่นดินไหวก็ตาม ถ้ามีความเชื่อมั่นถึงระดับนี้ แสดงว่าบุคคลนั้นก้าวสู่ภูมิของอริยบุคคลประเภทที่เจ็ด คือสัทธานุสารีได้แล้ว ชีวิตก้าวข้ามอบายภูมิทั้งสี่ได้แล้ว ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในขันธสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไม่เที่ยง มีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว ซึ่งธรรมเหล่านี้อย่างนี้ เรากล่าวผู้นี้ว่า สัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมัตตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงภูมิปุถุชน ไม่ควรเพื่อทำกรรม ที่บุคคลทำแล้ว พึงเข้าถึงนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย ไม่ควรเพื่อทำกาละ ตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล บุคคลชื่อว่าสัทธานุสารีเป็นไฉน สัทธินทรีย์ของบุคคลใดผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผลมีประมาณยิ่ง อบรมอริยมรรคมีศรัทธาเป็นเครื่องนำมา มีศรัทธาเป็นประธานให้เกิดขึ้น บุคคลนี้เรียกว่า สัทธานุสารีบุคคล ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล ชื่อว่าสัทธานุสารี ผู้ตั้งอยู่แล้วในผล ชื่อว่าสัทธาวิมุตติ หัวใจสำคัญของการบรรลุสัทธานุสารี ธรรมานุสารี หรือโสดาปัตติมรรค คือโสตาปัตติยังคะสี่ ดังที่ได้อธิบายแล้วในคลิปก่อน ฉะนั้น ถ้าปรารถนาจะปิดอบายภูมิทั้งสี่ ปรารถนาจะบรรลุเป็นอริยบุคคลสามประเภทในชาตินี้ พึงพอกพูนธรรม ชื่อโสตาปัตติยังคะ ให้บริบูรณ์เถิด พระพุทธเจ้าตรัสรับรองเรื่องนี้ไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็จะพึงเห็นสัทธินทรีย์ในธรรมไหนเล่า ในโสตาปัตติยังคะสี่ พึงเห็นสัทธินทรีย์ในธรรมนี้